ครับมาถึงช่วงคุณไก่พรรณนิภาครับวาไรตี้ก่อน ใช่ก่อน
วาไรตี้อยู่เจ้า วาไรตี้หลากหลาย
คุณกมลพันธ์จากทางบ้านขอเพลงเสน่ห์ล้านนานะครับ
อืม
เดี๋ยวจัดที่เลยนะครับเป็นเพลงในอัลบั้ม จำกันได้ก็เจ้านะครับเพราะว่า กันลืมนะครับเพลงนี้เลย
ขอบคุณเจ้าเดี๋ยวสักครู่นะเจ้าเดี๋ยวจัดให้นะเจ้า
เสียงปีจุงแววครวน อยากหวนไปคืนบ้านนา ถิ่นฐานที่เฮาจากมาเฝ้ากึดเติงหาบอกเคยสร้างเศร้า
เสียงสลออ่อนไหว ห่างไกลหัวใจงอมเหงา เสียงซึ้งกังวานคลอเคล้าเสน่ห์บ้านเฮาสลอซอซึง ล้านนาดินแดนสวรรค์ เสียงเพลงมนต์งันติดตรึง สำเนียงคุ้นเคยซาบซึ้งเฮาลูกเขาหนึ่งกำอูจาวาน
ฟังเนื้อจุมปีน้อง เสียงห้องจวนเชิญเอินขาน ฮักษาหิตหอยยืนนานเอามาสืบสานเสน่ห์ล้านนา
น้อยนี่น้อยน้อยน้อย โอ้ยโอ้ย ติงตะติงตะติดตึงเสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา ล้านนาดินแดนสวรรค์ เสียงเพลงมวลงานติดตรึง สำเนียงคนเคยซาบซึ้งเฮาลูกเขาหนึ่งกำอูจาวาน
ฟังเนอจุมปีน้อง เสียงฮ้องจวนเชิญเอินขาน ฮักษาฮีถอยยืนนานเอามาสืบสานเสน่ห์ล้านนา
น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย
ติงตาติงตาติดตึงเสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย
ติงตาติงตาติดตึงเสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่เฮา น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น้อยน้อยน้อย
ติงตาติงตาติดตึงเสียงเพลงรำพึงเตือนใจหมู่ เฮา ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า เป็นเพลงเสน่ห์ล้านนานะเจ้าเพลงจากอัลบั้มชุดใหม่ของหมู่เฮาที่บ้านไร่ยามเย็นนะเจ้า
ครับ เพลงที่หลายท่านถามหามาหลายวันนะครับก็พอดีคุณไก่บดีอยู่ครับบดีห้อง
เจ้า
น่าเสียดายมาก
อืม
ตอนแรกไอ้ตุ่มจะห้องกับผมแล้วมันแบบเปิง
มันแบบเปิงเนาะ
ใครจะแปลงเสียงผู้หญิง
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่
ยิ่งถูกเพ่งเล็งกันนะพักนี้นะ
มีแฟนคลับพี่ไก่ถามมาทาง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วว่าขอไปตัดไปลงผมขออนุญาตให้ตุ่มแล้วนะครับแต่ว่าแปลงมาแล้วเตี้ย
อ๋อเพลงในอัลบั้มมันก่อน
เพลงเนี่ยเสน่ห์ล้านนา
เสน่ห์ล้านนา
เนี่ยเอาไปจงไว้นะครับ แต่ว่าของวันนี้ม่วนเลยเปลี่ยนเป็นของวันนี้ดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าซื่อ
น้องๆเข้ามาเม้นกันคึกคักเลยขอบคุณนักๆเลยนะเจ้า พี่ไก่จะกดไลค์บัทันแล้วนะเจ้า บางเพลงก็ ไม่ได้จัดฮือกับบดีงอนกันเต้นเนอร์เดี๋ยวเอาไว้จัดให้รอบหน้านะเจ้า เอาเพลงที่มีจังหวะเร็วๆหน่อยนะเจ้า ริมฝั่งน้ำรำพาละเมอครวญ เคยชื่นชวนเมื่อหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชู แสงเดือนส่องยังมองและจิตเพลอเธอยังอยู่ เคล้าคลอคู่ชื่นชูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ เธอกับฉัน ก่อนนั้นเคยชื่นชำ ริมฝั่งน้ำสุขล้ำฉันจำได้อะไรจะเทียมทาน เคยเรียกเธอ เสนอรักรำพัน เคยคู่กันไฟฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมกระเทียมรักสุดหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักนั้นเลื่อนลอยยังคอยยังใจมอง เคยเรียกเธอ เสนอรักรำพัน เคยคู่กันไฟฝันทั้งเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานปานไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่หวังยังคงคอย เคยชื่นใจ ฝากไว้หัวใจลอย เฝ้าแต่คอยโอรักนั้นเลื่อนลอยยังคอยยังใจมอง ริมฝั่งน้ำขอบคุณเจ้าขอบคุณค่ะ
แกมมี่โกลด์
<laughs> <laughs> ใครแกมมี่โก
แกมมี่โกมาเอง
ออกวง แบบวงใหญ่เลยเมื่อก่อนเป็นออเคส
ครับ
แกม
ตราเลยเมื่อก่อนออเคสตรา
แกมมิ่งโก ถ้าอู้ไปอู้มากลายไปแก๊งสามช่า <laughs> ซาวเดียวกันนะ <laughs> แก๊งสามช่า
อันนี้คือฝีมือของวงบ้านไร่ของเรานะเจ้า <laughs> เหมือนวงใหญ่เหมือนยกวงใหญ่มาเอง
วงประจำวัดนะ ออเคสตราประจำวัด
เพลงมูนี้ต้องเล่นเป็นบิ๊กแบนด์ถึงจะม่วน
เจ้าแม่น
หมวกกระดูคอมเมนต์ลืมเปิดเนื้อเลย
มัวมัวดูคอมเมนต์ ใหญ่พระพรหม นำฉันนี้มาได้เจอ ผ่านพบเธอแต่ให้เธอมีเขาผูกพัน สุดเฉลยเอ่ยความช้ำกรรมเรานั้นเพียงแรกรักจิตถูกบันสุขที่ฝัน พลันมาลาย มองเห็นกัน คำเช้าบ้านเราอยู่เคียง ยินสำเนียงยนต์เธอเคียงกันแล้วอยากตาย เหมือนคนบาปต้องคำสาปให้ช้ำใจกายสุดเปล่าเปลี่ยวระทมเดียวได้ด้วยพลาดหมายชายที่ไฟปอง ช้ำอะไรเช่นนี้ รัก คนมีเจ้าของ ยามเธอแนบประคองใจอยากเมินแต่ตาคอยมองทั้งที่จ้องแล้วต้องมนใจ ใหญ่พระพรหม แกล้งฉันให้มาใกล้เธอ ปองรักเธอไฟบำเรอให้ช้ำชอกใจ รักต้องห้ามเหมือนไฟลามเผาใจให้ไหม้สุดจะผ่อนความล้นคลายไปเหมือนตกอยู่ใน อเวจี ใหญ่พระพรหมแกล้งฉันได้มาใกล้เธอ ปองรักเธอไฟบำเรอให้ช้ำชอกใจ รักต้องห้ามเหมือนไฟลามเผาใจให้ไหม้สุดจะผ่อนความร้อนคลายไปเหมือนตกอยู่ใน อเวจี ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าอ่ะตะกี้มีข้างเวทีขอมานะเจ้า ดาวประดับใจนะเจ้า
เออนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
เพลงที่เออเพลงที่พอไปฮ้องที่โกลเด้นซองเนาะ เจ้าเพลงนี้จัดให้ฟัง ในเวอร์ชั่นของคุณดอนสอนระเบียบนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมา ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืนยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักใดแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวยเด่น แต่ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญมนมา ค่ำคืนนั้นได้กอดกระซิบแนบชิดเคียงข้าง แต่คืนนี้เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างระทมอ่อนใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ สุดเหงา ลมโชยมาหนาวสั่น ยังคิดถึงคืน ยามแสนชื่นไม่หาย อยากจะหา รักในแทนนั้นได้ สุขนั้นลอยไป เลือนลางลับตา มองดวงดาวริบหรี่ ดังใจฉันยามนี้อับแสงสิ้นแววส่องมา ใจ ยังปรารถนา รอเธอมา เป็นดาวหัวใจ ใจยังปรารถนา รอเธอมาชุบชีวิตใหม่ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณสำหรับรางวัลเลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า <laughs> ดาวประดับใจนะเจ้า อ่ะโอ้เกินเวลาแล้ว ตอนนี้เราจะต้องมารอพบกับวงคาวบอยแล้วนะเจ้าคาวบอยเดินเล่นนะเจ้า เพลงที่ค้างไว้นะเจ้าเดี๋ยวไก่จะ ไปจดจดชื่อไว้นะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวจะมาฮ้องให้ฟังในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปตัวนะเจ้า ขอบคุณทุกท่านเลยนะเจ้าช่วงนี้ขอเบรกไปอีกก่อนนะเจ้าฟังเราฟังจากวงคาวบอยนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะคะทุกคนเลยนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณที่สำหรับของที่ส่งมาด้วยนะคะ แต่ก็เกรงใจนะคะถ้าไม่ต้องส่งอะไรมามากก็ได้เกรงใจจริงๆนะคะ <laughs> เกรงใจแค่เป็น เอฟ ซี นะคะมาเป็นกำลังใจให้กันก็ดีใจมากแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ไก่พรรณนิภาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทีมงานรถคอก